บรรยากาศใกล้ๆมืดนะครับขับรถผ่านจังหวัดนครปฐม เดี๋ยว มื้อเย็นมื้อมืดนี่ก็หาอาหารกินยากเดี๋ยวเราเข้าไปองค์พระปฐมกันดีกว่าองค์พระปฐมเจดีย์มีร้านค้าเยอะมีทั้งของคาวของหวาน เป็นแฟน ถึงแล้วนะครับตัวเมือง องค์พระปฐมเจดีย์ ช่วงหัวค่ำ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ของหน้าร้อนเมษา ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ สวยนะครับ เส้นนี้แต่ก่อนจะเป็นเส้นทาง รถเมล์ประจำทางรถบัสนะครับ สวยๆองค์พระกลางคืน ไม่ค่อยได้มากลางคืน ถ้าเป็นงานประจำปีด้านในจะมีร้านค้าเต็มไปหมด เมืองนครปฐม มานครปฐมไม่อดนะครับ อาหารการกินมีทั้งกลางวันกลางคืนเยอะแยะไปหมด ถึงแล้วนะครับตลาดกลางคืนถ้ามาจากกรุงเทพถึงองค์พระ ตรงเข้ามาประตูเลย ประตูเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายวน วนซ้ายเข้ามาจะอยู่ด้านหลังองค์พระ นะครับตลาดใหญ่นะ ของกินเยอะมาก เหมือนจะกับมีงานเลย แต่จริงๆไม่ได้มีงานเป็นปกติของชาวนครปฐม ถึงแล้วนะครับ คงจะดูไม่ทั่วแน่ตลาด กว้างใหญ่ อาหารการกินเยอะจริงๆหวังอยู่ซีฟู้ดนั่นครับอยู่ด้านหน้าร้านนี้คุ้นๆอยู่หวังอยู่ซีฟู้ด
ขอให้เป็นบุญวาสนาที่ดีเป็นบารมีของท่านจากนี้นะ
ฮอทดอกรังผึ้ง ข้าวต้มกุ้ยอาหารตามสั่งโจน้ำแข็งใสในแกะซีฟู้ดทะเลเผาลูกชิ้นเนื้อวัวเนื้อสดเนื้อเปื่อย ข้าวมันไก่ดอนตูม โจ๊กหมูเครื่องใน ไอศครีมเด่นไทย ทางด้านนี้ผลไม้ผู้คนแน่นครับโอ้โหแน่นจริงๆเยอะ อย่างกับมีงานเนี่ย บัวลอยแต้จิ๋วนี่ครับนี่ร้านเด็ดร้านแจ่มมานครปฐมมาองค์พระปฐมเจดีย์ไม่มากินนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะบัวลอยแต้จิ๋ว บอกเลยว่าอร่อยจริง มีทั้งเย็นทั้งร้อนคิวยาวมาก ชอโปทะเลข้าวต้ม ชอหอยทอดทอดอส่วน สุกี้ นายตุ้มรส รสซิ่ง นายตุ้มรสซิ่งก๋วยจั๊บน้ำข้น สุกี้ เก๋สุกี้ อาหารตามสั่งป้าติ๋มน้ำปลาหวานมะม่วงนั่น
มาเหมือนกัน
ระฆังทองน้ำปลาหวาน ราดหน้า เยอะแยะไปหมด ข้าวมันไก่ทอดอีกอีกร้านหนึ่งครับ
ห้าสิบห้า
อิสลามเจ้าเก่า โรตีมัตตบะอยู่ใกล้ๆกันเลย
ไว้หนึ่งร้อยถุงได้หนึ่งเดือน
นะครับองค์พระ หลังองค์พระนะครับ
เออพระเณรขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียง
ข้าวหมกไก่ก็มี ตอนวันนี้กินข้าว
ห้าสิบสี่
มันไก่ข้าวหมกไก่ร้านนี้นะครับ
ในช่วง
นี่ครับ ดูเอา ร้านนี้นะครับ
ขอบุญบารมีหลวงพ่อพระโลกได้โปรด
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว
และ ถวาย
ข้าวมันไก่ต้ม
ด้วยข้าวหอมมะลิอย่างดีเนี่ยนะแบบนี้นะ
เนื้อแน่นๆครับ น้ำจิ้ม
แต่วันนี้ขอให้เป็นบุญวาสนาที่ดีเป็นบารมีของท่าน
มากินข้าวที่นครปฐมนะคะ ข้าวมันไก่
ข้าวข้าวมันไก่ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
เออขณะนี้เหลืออยู่ห้าสิบสองถุงแล้วนะคุณพ่อคุณแม่
ร้านนี้อิสลามทานได้ ครับ
เออไข่หนอโนไข่หนอโกโนโค
โรยน้ำจิ้มสักหน่อย
นะด้วยบุญบารมีหลวงพ่อพระโลกได้โปรด
อร่อยไหม
อืม
ประทานพร ครอบครัวของท่าน
อืม
ขอให้ประสบพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขตลอดไป
น้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวไปนิดนึง
วันนี้ขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
แต่เนื้อไก่แน่น เนื้อไก่แน่นหนา อืม แต่ถือว่าอร่อยรสเข้มข้น
จากขาดข้าวสารอยู่วันนี้ถวายข้าวสารสักถุงนะผ่านมาตั้งปีโชคดีมี
ไก่ทอดเป็นไงบ้างครับ ลองดูดิ
อันนี้ไก่ทอด
โอกาส
อร่อย
คนกินก็น่าจะอร่อยนะท่าทางเหมือนจะหิวมาก
จากขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยผ่านมาตั้งปีโชคดีมีโอกาส
ชิมดู
เออขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีใจประทานพรสักนิดนะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู
ครับเชิญนะท่านผู้มีเกียรติ
ขนมไทยแม่ยุทธา นะครับขนมหวาน
จะน้อมนำข้าวสาร
จะกินอะไรล่ะหม้อแกงก็มี
ถวาย
หม้อแกงวุ้น ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์
มะม่วงก็มีข้าวเหนียวมะม่วงครับ บัวลอยแต้จิ๋วร้านนี้เดี๋ยวแวะชิมกันนะครับเดี๋ยวแวะชิม
วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีสักคนละ
รับบัตรคิวก่อนใส่ถุงใส่แก้ว
โชคดีมีโอกาส
ราคาไม่แพงครับ
สองร้อยบาทจากไข่น้องไข่น้องโกโนโก
หนึบๆคือบัวลอยแต้จิ๋วนะครับหนึบๆอร่อยเดี๋ยวลองชิมได้มาแล้วนะครับ
ของท่านก็ดี บารมีของท่าน
อะไรนะลืมชื่อแล้ว
บัวลอยแต้จิ๋วบัว
บั
บัวลอยแต้จิ๋ว
บัวลอยแต้จิ๋ว อ่า ชิมให้ดูหน่อยครับ
ถุงก็ได้นะ
อร่อยไหม
ช่วยพาเนอยู่ได้เนี่ยถือว่าบุญมากบารมีสูงกุศลแรง อย่างน้อยๆนะถวาย
อร่อย
อร่อยแล้วข้าวสั่งทีเดียวอร่อยแล้วเลย
ชื่นใจ
อย่าทำว่าอดอยากลำบากยากจนเนี่ยอย่าได้ประสบพบเจอเลยนะ
ไม่ได้ มาเพื่อสิ่งนี้
ดูดูนี่นี่ อืม เนี่ยไอเนี่ยอร่อยเนี่ยเนี่ยไอแผ่นๆเนี่ยไอเหนียวๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่รวมบัวลอยรวมเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ อร่อยอันนี้หนึบหนึบ เนี่ยหนึบหนึบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค
อืม
อืม อร่อยไหมคนเนี้ย
อร่อย
อืม ชื่นใจ
อืม เนี่ย
อืม
อืมเจ็ดสิบห้าบาทเรียบร้อยครับเหลือแต่ถ้วย
ทานข้าวสารอยู่ริมเนาะ
บัวลอยแท้จิ๋วนะครับ
วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีสักคนละถุงชนะถุงละสองร้อยบาทถุงละสองร้อยบาท
คนเยอะเลยวันนี้ วันนี้กลับก่อนนะครับวันนี้ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น น้ำจิ้มรสเด็ด
ขอให้เป็นบุญวัฒนาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
ผัดไทยทะเล
จากขอความอุดมสมบูรณ์บุญสุขมั่งมีสีสุขตลอดไป
นมสด ขนมปังสังขยาผลไม้ปั่น ข้าวมันไก่มีหลายร้านนะครับข้าวมันไก่
บุญบารมีนะเดี๋ยวใส่ตู้เลยเดี๋ยวมายก
ข้าวมันไก่ทอดยอดแหลมข้าวหน้าไก่
ข้าวสารถวายตรงนี้เลย ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อขอโลกได้โปรดได้โปรดประทานพร
ขนม มันลังนก สูตรโบราณ
สาธุนะ
ขนมครกแม่สงัดนครปฐม ครับ
ธรรมดาเท่าไหร่คะ
ไม่ผิดหวังนะครับมานครปฐม
นี้เชิญท่านที่เชิญด้วยกัน
หาอะไรกินหาอะไรทานกันนะครับ ค่ำคืน
ขาดอยู่สามสิบแปดถุงเนี่ยขาดข้าวสารอยู่สามสิบสามถุง
อาหารตามสั่งครับ ยำทั้งหลายแหล่กระเพาะปลาก็มี
สองร้อยบาท
ลูกชิ้นปลา
ขาดอยู่สามสิบสามถุงเนี่ยนะ
เจ๊เจ๋งหมี่แห้งข้าวต้มปลา
ถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยให้พระได้อยู่ได้เป็นร้อยเนี่ย
เย็นตาโฟทะเล ส้มตำเจ๊อึ่ง
บุญมากบารมีสูงกุศลแรง
นอนไก่ย่างก็มีไก่ย่าง
เออวันนี้ตั้งใจมาดีเถิดนะ
ไก่ย่าง ฟันขโมงเลย
ถุงละสองร้อยบาทเนี่ยใครเนาะ
ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่าง
ขอให้มีกินในใช้เหลือกินเหลือใช้ทุกภพทุกชาติไป
ข้าวมันไก่หลายร้านนะครับอันนี้ข้าวมันไก่นครหลวง
ด้วยบุญบารมีจากท่านผู้มีเกียรติและขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
ลังนกก็มี สุกี้
บัดนี้ท่านเป็นภาระเขตส่วนใดส่วนหนึ่ง ยากจน
ข้าวเกรียบปากหม้อสาคูเจ้าเก่า
ขอให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ทุกภพทุกท่านผู้มีเกียรติ
ป้าแอลสุกี้หวังอยู่ซีฟู้ด
แต่วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อประล่วงได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรกับนี้นะ
นะครับหวังอยู่หัวปลาหม้อไฟแซลมอนย่าง ไส้กรอกไส้อั่ว
แรงศรัทธาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
ขนมของฝากขนมขบเคี้ยว
ขอบุญบารมีข้าวสารสักถุงหนึ่งจะได้ไหมเนาะเนี่ยขาดบรรทัด
บายบายครับกลับกันแล้วครับวันนี้